สองแล้ว
หนึ่งสิ หนึ่งหรือสอง หนึ่งสิ
มาเก็บแอปเปิลเด้อพี่น้อง
มาเก็บหรือมาลักแอปเปิล
พี่น้องมาเก็บแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิลสดๆจากต้น แอปเปิลป่านะพี่น้อง มันขึ้นในป่าเนาะ ขึ้นสวนใครก็ช่าง <laughs> มันอยู่ในป่า <laughs> คนถือกล้องมองหน้า หือ กูอุตส่าห์ปลูก
ป่าจังใด
<laughs> คนเขาอุตส่าห์ปลูกมาหาว่าแอปเปิลป่า หวาน พอดี เปรี้ยวๆอมหวาน ไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่หวานมาก หลาย เก็บไปดอง ดูทุกคน ดู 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 ดกดก มันร่วงเต็มเลยทุกคน ดูมันร่วง ดูมันร่วงเต็มพื้นเลยทุกคน นี่เดี๋ยวกระรอกกระต่ายเขาก็มากินเนาะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวกระรอกกระต่ายเขาก็มากิน แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลป่า ไม่ อันนี้แอปเปิ้ลพันธุ์นี้คือเขา พันธุ์เขาไม่ใหญ่นะทุกคน แอปเปิ้ลพันธุ์ โอ้ย ดู แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลพันธุ์นี้คือพันธุ์เขาไม่ใหญ่ แล้วมันจะเป็น
โอ้ นั่นลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่ โอ้ย เหี่ยอะไรบัดนี่ ตรงนั้นพวงนั้นใหญ่นะ
พวงนี้ใหญ่อะ
เออ
เก็บไปดองทุกคน เก็บไปดอง
ไม่ดองก็สับๆ กินกับพริกกับเกลือน่ะ น้ำตาลน่ะแซ่บ
เนี่ยขนาดนี้ทุกคนเนี่ย อันเนี้ยพอดีดองเนี่ย เอาไปดองเนี่ย แอปเปิ้ลขนาดเนี้ย
บักม่วงน้อย
บักม่วงน้อยเนี่ย คือลูกเขาแค่นี้แหละ เขาไม่โตแล้ว เขาแค่นี้แหละ เพราะว่าพันธุ์เขาแค่นี้ นิดนึง ดู
มันเล็กๆ มันยังแดงได้เห็นปะแก้มแดงมาแล้ว
แก้มแดงบ่
พันแก้มแดง
พันแก้มแดง แดงครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่มันโดนแดดบ่ถึงแดงครึ่งหนึ่งเจ๊
มันเป็นพันมัน
เป็นพันบ่โอ้เป็นพันพัน
อันนี้แอปเปิลมันจะแดงนะมันก็แดงแล้วเลือก
โอ้ย
รู้สึกว่าต้นนี้เขาจะเหมือนเขาเป็นตอนกิ่งต้นนี้จะมีสองพันนี่แหละถ้าจำไม่ผิด มีสองพันต้นนี้น่ะเป็นต้น
โอ้ย ต้นสูง
เขาจะแบบเหมือนบ้านเราต้นไม้เขาตอนกิ่งน่ะเสียบกิ่งเข้าใจปะจะเสียบกิ่งนะบ้านเราอ่ะเขาเสียบกิ่งให้ต้นหนึ่งมันมีหลายพันอ่ะเคยเห็นปะ
อืม
ต้นเดียวตอเดียวมันจะมีหลายพันเพราะว่าเขาเสียบกิ่งเขาไปพันธุ์อื่นมาเสียบกิ่งนี่ไง
เอ้ยโย
นี่ต้นเลยอ๋อโอ้โอ้
คนข้างล่าง คนข้างล่าง ระวังคนข้างบน ระวังช้างหล่นทับเด้อ
แสบอยู่เด้